สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะครับรายการที่จะนำเสนอประเด็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นภายในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ประเด็นที่คนกรุงจะต้องรับรู้นะครับแบบเจาะลึกรอบด้านและทุกประเด็นวันนี้อยู่กับผมรพัฒน์สิทธิ์นะครับและแน่นอนเรามีแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยตอบคำถามกับเราทุกประเด็นเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อการดูแลพี่น้องประชาชนจากช่วงที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้เองก็ต้องบอกว่ามีฝนตกลงมาจากหลายพื้นที่ในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับปริมาณฝนที่ตกลงมาทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบายในหลากหลายพื้นที่และแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็อาจจะเกิดในเรื่องของน้ำท่วมขังก็มีนะครับเรื่องของไฟฟ้าดับก็มีหรือว่าเรื่องของงูเข้าบ้านสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มักจะเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับวันนี้พูดคุยกับทางสำนักงานเขตลาดพร้าวนะครับว่าลงไปช่วยพี่น้องประชาชนอย่างไรในพื้นที่แขกรับเชิญสองท่านในรายการของเรานะครับท่านแรกผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวคุณสุทินวิไกกิจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกหนึ่งท่านนะครับเป็นรักษาการหัวหน้าฝ่ายโยธาสำนักงานเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครคุณประชาทองแก้วสวัสดีครับ ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติกับรายการของเราอีกครั้งหนึ่งหัวข้อของเราก็คือลาดพร้าวลงไปในพื้นที่ไปดูแลพี่น้องประชาชน ย้อนกลับไปก่อนช่วงฝนตกที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันสำนักงานเขตลาดพร้าวในพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ใดบ้างครับ
ครับเอ่อในพื้นที่เขตลาดพร้าวนะครับก็ตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าทุกปีนะครับฝนต้องตกลงมาทั้งห้าสิบในห้าสิบเขตเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็มีการเตรียมพร้อมตามนโยบายของท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ซึ่งก่อนฝนตกเนี่ยท่านก็จะมีการประชุมนะครับหัวหน้าหน่วยงานทุกหน่วยงานหรือว่าในการเรื่องการแก้ปัญหาหรือว่าเตรียมพร้อมก่อนฝนจะตกนะครับไม่ว่าก่อนขณะและหลังฝนตกควรดำเนินการอย่างไรนะครับและก็อีกส่วนหนึ่งถ้ามีเรื่องด่วนนะครับท่านก็จะออกวแปดหรือข้อความยาวไปให้
ครับ
สำนักงานเขตต่างๆได้รับทราบ
ครับ
และให้มีติดตามให้ท่านก็เน้นให้มีการติดตามสถานการณ์น้ำ
อืม
นะครับฝนสถานการณ์ฝนนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่าจากสำนักการระบายน้ำมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นทุกสำนักทุกสำนักงานเขตก็รับนโยบายของท่านไปดำเนินการโดยตลอดนะครับ
ครับ
ทีนี้มาสู่ในในเรื่องของสำนักงานเขตลาดพร้าวว่าดูแลประชาชนอย่างไรนะครับก็เราได้ดำเนินการตามนโยบายของท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครมาโดยตลอดนะครับ ในส่วนที่เราจะเห็นว่าในเขตลาดพร้าวเรานี่เป็นจริงๆแล้วขอ ทำความเข้าใจกับท่านทางประชาชนนิดหนึ่งนะครับว่า เขตลาดพร้าวเราเนี่ย หนึ่งเนี่ยไม่ได้ติดถนนลาดพร้าวซึ่งคนอาจจะเข้าใจผิดนะเพราะว่าถ้าดูง่ายๆว่าเข้าทางลาดพร้าวซอยเจ็ดสิบเอ็ดเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรถึงจะเข้าไปในพื้นที่เขตลาดพร้าวเพราะฉะนั้นพื้นที่ลาดพร้าวเนี่ยเขตลาดพร้าวนี่จะไม่ติดเลยนะโดยมากก็ติดก็บางกะปิ
อืม ครับ ครับ
วังทองหลางห้วยขวางหรือจตุจักรนะครับ
ครับ
อันดับที่สองที่ยังประชาชนยังเข้าใจผิดว่ามีการบุกรุกในคลองลาดพร้าว นะครับซึ่งคลองลาดพร้าวนี่เป็นพื้นที่รับผิดชอบของเขตจตุจักรทั้งหมดนะครับส่วนการบุกรุกเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในเขตจตุจักรนะครับและก็ในส่วนของเขตลาดพร้าวเรานี่จะมีเขื่อนกั้นโดยตลอดแนวประมาณห้ากิโลนะครับเพราะฉะนั้นแต่เราก็ไม่นิ่งนอนใจในส่วนนั้นเราก็ได้ช่วยกันในเรื่องพยายามรณรงค์ไม่ให้คน
ครับ อืม
ลุกล้ำหรือว่าทิ้งขยะลงในคูคลองนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
มาดูในส่วนที่ว่าเราเตรียมความพร้อมในเรื่อง น้ำท่วมนะครับในเขตลาดพร้าวนี่อย่างไรบ้าง ทีนี้มีจุดอ่อนอยู่ในเขตลาดพร้าวมีจุดอ่อนอยู่ประมาณสี่จุดด้วยกันนะครับ
สี่จุดด้วยกัน
มีสี่จุดด้วยกันนะครับส่วนมากเป็นพื้นที่ของเอกชน
ครับ
เช่นหมู่บ้านชุมชนหมู่บ้านเสนานิเวศโครงการหนึ่งโครงการสองนะครับหมู่บ้านตอรวมโชคนะสามนี่หมู่บ้านเนียมกล่ำสามัคคี นะครับสี่ถนนนานิวาสบริเวณซอยสามสิบหกถึงซอยสี่สิบสอง
ครับ
นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นในหมู่บ้านพวกนี้นะครับในถนนใหญ่เนี่ยเช่นถนนนาถนนประเสริฐมนุประเสริฐมนูกิจประดิษฐ์มนูธรรมนะเป็นพื้นที่ที่รู้สึกรับน้ำได้ดีทีนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมโดยมากเป็นพื้นที่เอกชนเพราะว่าพื้นที่เอกชนนี่เราจะดูว่าพื้นที่ที่สร้างมาหลายสิบปีนะฮะยี่สิบสามสิบปีเนี่ย
ครับ
จะมีพื้นเป็นพื้นที่ต่ำ แล้วก็ มีท่อระบายน้ำนี่เล็กนะครับนะครับแล้วก็
อืม
เราไม่สามารถที่จะงบประมาณนี้ลงเข้าไปดำเนินการในที่เอกชนได้
ครับ
นะแต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะช่วยเหลือเขาซึ่งเขาก็รับ ทางหมู่บ้านทุกชุมชนเนี่ยที่เป็นเอกชนเนี่ยเขารับได้ว่า ทุกครั้งที่ฝนตกเนี่ยน้ำท่วมแน่นอนแต่นี้ทางเขตจะแก้ไขปัญหาให้เขาอย่างไร
อืม ครับ
นะฮะอันดับแรกเนี่ยเราก็ทางระบายน้ำนะครับโดย หัวหน้าประชาเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องการระบายน้ำก็จะไปขุดลอกคูคลองให้เขาหนึ่งละสอง
ครับ
ดูเอามีการลอกท่อระบายน้ำให้กับทางหมู่บ้านนะครับและสามนี่ก็ดูดเคลดูดโคลนเลนต่างๆนะครับให้กับชุมชนเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการเตรียมความพร้อมตั้งแต่แรกก่อนแล้วแล้วก็เราจะดีเดย์ก่อนมีฝนตกเนี่ยกับ ฝ่ายรักษาความสะอาดในการดีเดย์เก็บขยะหน้าตะแกรงนะฮะทุกตะแกรงนะทั้งประชาชนเข้ามาร่วมด้วย ทางเจ้าที่ด้วยและนี่ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่าการเทพมหานครนะครับที่ท่านให้แนวทางว่าควรจะดำเนินการในส่วนนี้เพื่อเพื่อรองรับน้ำที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ย ในส่วนในส่วนนี้นะครับก็จะมี การติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ในทุกหมู่บ้านที่เป็นจุดอ่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเราติดตั้งไว้ทั้งหมดประมาณสิบสองเครื่องด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในในส่วนนี้ที่ประชาชนเขามีความพึงพอใจในส่วนที่เขารู้ว่าน้ำท่วมแน่นอนแต่ทำอย่างไรให้ลงเร็วที่สุดก็หมายความว่าหนึ่งเนี่ย
ครับ
มีคนประจำเครื่อง สองเครื่องทำงานทุกเครื่องเมื่อ ฝนตกและน้ำเริ่มท่วมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทางหัวหน้าประชาก็จะออกดูพื้นที่โดยตลอดนะครับแล้วก็ทางผู้บริหารของเขตก็ทางผอ.เขตทั้งผู้ช่วยผู้การเขตและหัวหน้าฝ่ายที่เกี่ยวข้องภาคสนามเนี่ยก็ลงไปตรวจดูเป็นจุดๆ
ครับ ครับ
นะครับว่าตามที่ประชาชนต้องการเนี่ยเราได้ดำเนินการตามที่เขาต้องการหรือไม่เพราะฉะนั้นก็จะเกิดไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับตรงนี้เราจะดูดูแลนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
น้ำท่วมขังเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่หลายหลายปีก่อนเนี่ยนะครับในสี่ สาม สี่จุดที่ว่าเนี่ยจุดน้ำท่วมเนี่ย น้ำท่วมเป็นวันก็มี หลังจากนั้นก็มาครึ่งวัน
อืม
หลังจากนั้นมา สี่ถึงแปดชั่วโมงก็มีปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณสัก สามสี่ชั่วโมงนะฮะก็น้ำก็สามารถลดให้ไปเป็นพึงพอใจได้ครับผม
ครับ ที่ฟังฟังมาดูเหมือนว่าน้ำเนี่ยมันจะไปท่วมในหมู่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่
ครับใช่ผมใช่ครับ
พื้นที่ถนนมีปัญหาไหมครับ
เออพื้นที่ถนนก็มีถนนนาคนิวาสซอยสามสิบหกถึงซอยสี่สิบสองนะครับอ่าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขตมากนัก
ครับ อืม
อันนี้ ก็มีมีมีท่วมกันเพราะเป็นที่ที่ต่ำ นะครับเพราะฉะนั้นทางเจ้าที่ของเอ่อระบายน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะตั้งเครื่องสูบน้ำสูบออกไปแล้วถ้ามีปัญหากับประชาชนในเรื่องรถติดหรือว่าการจราจรติดขัดเราก็จะมีทั้งเจ้าที่เทศกิจนะครับเจ้าที่อปพลเจ้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยยาและยาเสพติดและรวมทั้งเจ้าที่ทหารรหนึ่งพันสองร้อยไปช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนั้นซึ่งเราได้ทำมาโดยตลอดครับผม
ครับ ครับ ครับนี่คือเรื่องที่เราได้ดำเนินการ
ครับผม
ไปดูที่ผู้ปฏิบัติกันบ้างนะครับหัวหน้าฝ่ายโยธาคุณประชา
ครับผม
เอ่อ เมื่อเกิดปัญหาอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้บอกไป
ครับ
ทาง หัวหน้าลงไปทำอะไรบ้างครับ
ครับคือ อ่าทางฝ่ายโยธาก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะฮะโดยมีเจ้าที่หน่วยเบสนะครับแล้วก็เจ้าที่ของ
ครับ อืม
กลุ่มงานระบายน้ำเองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ประจำจุดที่มีเป็นพื้นที่จุดอ่อนน้ำท่วมอยู่แล้วฮะ อย่างอย่าง อย่างในภาพเนี่ยนะฮะจะเห็นว่า เราจะติดตั้งเครื่องสูบน้ำทุกจุดที่เป็นพื้นที่จุดอ่อนน้ำท่วม
อืม อันนี้คือแผนที่เขตลาดพร้าว
ใช่ครับ
ครับ
ก็อย่างที่ท่านผอ.ได้เรียนไปก็คือเจ้าที่เราก็ต้องทำงานกันเต็มที่ครับ
ครับ
ในการเร่งระบายน้ำ
ช่วยอธิบายย่อยลงไปอีกครับจุดอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ฮะ หลักๆหลักๆอย่างนี้นะฮะ พื้นที่จุดอ่อนน้ำท่วมของเราก็คือมีอยู่สี่ สี่จุด
อือหือ
นะครับ จุดนี้ก็คือบริเวณหมู่บ้าน เสนานิเวศโครงการหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็หมู่บ้านเนียมก่ำนะฮะ จุดนี้จะเป็นจุดหมู่บ้านตะลมโชค
ครับ
นะครับและบริเวณนี้ก็คือถนนนาคนิวาสที่ท่านผอ.ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม
ครับผม
คือส่วนใหญ่นี่จะเป็นในหมู่บ้านลักษณะของพื้นที่เขตลาดพร้าว ขออนุญาตนะครับตรงนี้จะเป็นถนน
ครับ
อ่าตรงนี้เป็นแนวคลองลาดพร้าวครับ
แนวคลองลาดพร้าว
อ๋อนี่แนวคลอง
ครับเส้นสีเขียวนี่คือ
อันนี้
เส้นคลองที่อยู่ในความรับผิดชอบของสนนนะฮะ
ครับ
ส่วนสีม่วงนี่คือคลองที่อยู่ในความรับผิดชอบของ
อืม
สำนักงานเขตมีทั้งหมดสิบ
อันนี้คือ
สิบคลอง
ทางทางเส้นนี้คือ
อันนี้คลองทรงกระเทียม
อ๋อ นี่เป็นอืม
นะครับ อ่านี่ถนนเส้นนี้คือถนนอ่า ประดิษฐ์มนูธรรม
ครับ
นะครับ
ลักษณะก็คือเป็นแบบนี้
ครับ
ครับ
พื้นที่จุดอ่อนน้ำท่วมก็เลยไปอยู่ที่
พื้นที่พื้นที่เอกชน
หมู่บ้านหรือเป็นเอกชนซะส่วนใหญ่
อ่า
ครับ
เพราะว่าพื้นที่ต่ำ
การติดตั้งเครื่องสูบน้ำเมื่อสักครู่นี้เราไปวางไว้จุดไหนอะไรยังไงบ้างครับรายละเอียด
อ่าคืออย่างนี้ฮะ
ครับ
จุดอ่อนทุกทุกจุดนะฮะมีเครื่องสูบน้ำหมด
อืม
ก็คือพอฝนตกปุ๊บเจ้าที่ก็ จำเครื่องอยู่แล้วก็เร่งระบายน้ำเลยครับ
ก็คือทั้งสี่จุดที่ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้
อ่าจะมีเครื่องสูบน้ำ
ครับผม
มีเครื่องสูบน้ำกันหมด
ครับ
ลงไปหน้างานเจอปัญหาอะไรติดขัดบ้าง
ฮะ อ่าส่วนใหญ่ก็ ไม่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 เคยพบนะฮะประชาชนก็ให้ความร่วมมือดีและเจ้าที่เราก็ทำความเข้าใจอยู่แล้วฮะว่าต้องต้องบริการอยู่แล้วครับ
อืม ครับ อืม กี่ชั่วโมงครับ ถึงจะระบายน้ำ
ครับ
ในเหตุการณ์ที่มันท่วมเยอะที่สุดใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ครับอย่างเสนานิเวศโครงการหนึ่งนะฮะเดิมอย่างที่ผอ.ได้เรียนไปก็คือ เป็นวันนะฮะ จากเป็นวันก็อาจจะเหลือแปดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เราใช้เวลาการระบายประมาณ
อืม
สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ก็ยังติดปัญหาอยู่นิดนึงก็คือว่า บริเวณด้านท้ายหมู่บ้านเนี่ยฮะซึ่งติดกับคลองเสือน้อย ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างเขื่อนดาดท้องคลองของสำนักการระบายน้ำ ก็ทำให้น้ำเนี่ยฮะ ไปยังสถานีสูบไม่ทันเนื่องจากอาจจะมีพวกนั่งร้านอะไรอย่างเงี้ยกีดขวางอยู่บ้างก็ยังเป็นปัญหาอยู่
อืม ครับครับ ครับ
ครับ
ทำไมถึง ระบายน้ำไม่ทันเพราะว่าท่อมันเล็กเหรอครับ
ไม่ไม่ใช่ฮะคือบริเวณคลองเนี่ยนะครับ มีการก่อสร้างอยู่
ครับ
การก่อสร้างเขื่อนอยู่นะครับก็จะมีพวกนั่งร้านเสาเข็มที่
ที่เขาไปต่อกันไว้
ไว้ ใช่ครับใช่ครับอาจจะกีดขวางอยู่บ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ทำให้ประสิทธิภาพในการระบายน้ำไปยังสถานีสูบเพื่อสูบลงคลองระบายคลองลาดพร้าวนะฮะอาจจะทำได้ไม่เต็มที่
ครับ ครับคำถามก็คือว่าในคลองเหล่านี้สามารถที่จะระบายน้ำออกไปก่อนได้ไหมครับ
ครับ ก็คือ ก่อนฝนตกเนี่ยฮะยังยังคือเราจะประสานกับทางระบายน้ำอยู่แล้วครับว่าให้พร่องน้ำในคลองนะครับให้ให้ให้น้อยที่สุด
ครับแต่ก็ยังเกิน ปริมาณอยู่นะ
ครับเพราะว่าเนื่องจากฝนตก
คือขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ถ้าปริมาณน้ำฝนมาไม่เกิน
ครับ
หกสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราจะระบายน้ำได้แต่ตามปกตินะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกินกว่านี้เป็นร้อยต่างๆเนี่ยการระบายน้ำก็อาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเอง
อืม ถึงถึงแม้เราจะพร่องน้ำไว้ก่อน
อ่า
แต่ถ้าเกินหกสิบ
ครับ
เป็นร้อยขึ้นไปนี่ก็ก็
อ่ามันก็ต้องท่วมปกติแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คลองเช่นว่าคลองลาดพร้าวเป็นคลองหลักที่น้ำจะต้องลงเนี่ยถ้าคลองน้ำยังสูงอยู่เนี่ยตรงนี้จะระบายน้ำได้ช้า
ท่วมแน่ ครับ อืม
เพราะว่ามันต่ำกว่าคลองแต่ถ้าคลองลดเมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้จะระบายน้ำได้เร็วแล้วก็ขอเพิ่มเติมตรงนี้ว่าของเรามีสิบสองเครื่องเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าเอ่อทางในหมู่บ้านเสนานิเวศโครงการหนึ่งมันมีผู้บริหารมีผู้ใหญ่อยู่ท่านหนึ่งที่ให้ความสำคัญตรงนี้มาช่วยก็ก็คือพลเอกสัมพันธ์ นะครับท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหม ท่านก็ได้ อนุเคราะห์เครื่องสูบน้ำสิบสองนิ้วเรื่องใหญ่มาก
ครับ
มาช่วยสูบอีกตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็ทำให้การพร่องน้ำนี่เร็วขึ้นนะครับที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับครับ
ครับ ก็ถือว่าหลากหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน
อ่านั่นร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ในหมู่บ้านนี้ก็เช่นกัน
ครับ
ก็มีท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร นะครับเอ่อท่าน เอ่อวิชาญธรรมสุจริต
ครับ
นะครับท่านอยู่ในหมู่บ้านนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาตรงไหนเนี่ยท่านจะได้ประสานงานโดยตรงกับทางสำนักงานเขตโดยเฉพาะผมนะไปช่วยตรงนั้นให้ทำตรงนี้ตรงนี้เพราะฉะนั้นท่านก็ดูแล หมู่บ้านนี้ที่มีปัญหาน้ำท่วมมากที่สุดในพื้นที่เขตลาดพร้าว
ครับ
นะครับท่านก็จะจะมีการประสานงานและก็ในการทำงานของเจ้าที่เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้กับประชาชนในหมู่บ้านที่มีปัญหามากที่สุดเนี่ย
ครับ
ได้ได้อีกทางหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่า เรามี เครือข่ายโดยมากก็เป็นประธานชุมชนเวลามีปัญหาปั๊บประชาชนเนี่ยนะครับมีการโทรศัพท์มีการส่งไลน์เข้าไปหาต่อกันมีปัญหาตรงจุดไหนกันปั๊บเนี่ยเราจะไปให้เจ้าที่ไปแก้ไขในทันทีเพราะฉะนั้นตรงนี้ประชาชนจะเกิดความพึงพอใจแม้น้ำจะท่วมก็รับได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันนะครับมีกิจกรรมโครงการหนึ่งที่บอกว่าเป็นโครงการที่ คิดขึ้นมาเพื่อที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวจะเป็นโครงการอะไรเดี๋ยวให้ท่านผู้อำนวยการเล่าให้ฟังในช่วงหน้านะครับสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมครับในช่วงแรกเราก็ได้ทราบไปนะครับว่าในพื้นที่ของสำนักงานเขตลาดพร้าวเป็นอย่างไรบ้างมีจุดไหนที่เป็นจุดอ่อนนะครับแล้วก็การแก้ไขปัญหาทำอย่างไรช่วงหน้าเขามีโครงการหนึ่งนะครับที่เป็นโครงการที่จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะเป็นโครงการอะไรพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาติดตามครับ